คุณหรือเพื่อนคุณเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า 6 ข้อนี้จะช่วยเช็กลิสต์ให้ดูว่าคุณเป็นหรือไม่เป็น ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ได้เลยครับโรคซึมเศร้าในวัยทำงานมาเช็กลิสต์กันดูซิว่าเราเป็นหรือเปล่า 6 ข้อนี้จะช่วยเช็กลิสต์คุณหรือเพื่อนๆของคุณใครที่เข้าข่ายนี้ส่งไปให้เพื่อนดูทันทีนะครับสำหรับ 6 อาการที่จะช่วยเช็กลิสต์ว่าคุณเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่านั้น 1. รู้สึกเบื่อท้อแท้หรือเศร้าตลอดทั้งวัน 2. รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าไม่มีความสุขกับสิ่งที่เคยชอบ 3. มีปัญหาด้านสมาธิความจำการตัดสินใจ 4. ทำอะไรช้าลงรู้สึกกระสับกระส่าย 5. มีอาการนอนไม่หลับหรือนอนมากเกินไป 6. มีความคิดอยากตายอยากฆ่าตัวตายทั้ง 6 ข้อนี้เป็นเช็กลิสต์นะครับที่จะให้รู้ว่าคุณเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าหากมีอาการเหล่านี้นะครับควรไปพบแพทย์หรือมีเพื่อนๆที่จะเข้าข่ายนี้นะครับส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนดูโดยด่วนเลยครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกันไว้ได้เลยครับผม